เปิดครัวทำกับข้าวอีกแล้วค่ะ วันนี้จะทำแกงเทโพนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม พริกแกงปักษ์ใต้จ้า หมูสามชั้น เจ้าเดิมล้างซองจ้ะ ต้มให้หมูนุ่มเนาะ คั่วค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ เปิดไฟเบา ปิดฝาไว้เลย น่าจะได้แล้ว ชิมนิด ชาเข้มข้นเหมือนเดิม ไม่ได้ปรุงนะคะ แค่เอาเครื่องแกงมาคั่วกับหมู น้ำมะขามเปียก นิดนึง สักหนึ่งช้อนออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ ผักบุ้งไทยนะคะ แค่นี้ก็กินได้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราใส่กะทิกันนะคะ กะทิอร่อยดี กะทิอร่อยดีเนี่ย หอมเนาะ รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้ ยี่ห้อกะทิ ของที่นี่มา อร่อยดีนี่แหละ อร่อยจริง รู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวโดดไปนิด น้ำตาลปี๊บนิดนึง อันนี้ชิมแล้วนะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย ก็ใส่ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ต้มไปอีกหน่อยนึง อืม โอเคเลย เดี๋ยวเคี่ยวให้มัน งวดนิดนึงเนาะ ตักข้าวรอเลยค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ สวัสดีค่ะ มุมเดิมนะคะ กินข้าวกัน หุยเดี๋ยวหก นี่นะ หอมหอม พริกแกงปักษ์ใต้ พริกแกงปักษ์ใต้ มีติดครัวไว้ เรื่องทำกับข้าวก็ง่ายนิดเดียว ร้อนๆเลยค่ะ ทำเสร็จกินเลย อืม อืม อร่อยเฉย ไข่เค็ม อืม เข้มข้นมาก อร่อยจริงจัง อืม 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 ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ